ครั้งนี้กฎแห่งกรรมน่าจะทำงานเร็วกว่าการทำงานของสภาทนายความใช่อีก แต่เราคนไทยทั้งประเทศก็ชอบในความทะเยอทะยานของนางหัวหน้ากับทนายเชื่อมจิตจริงๆ ปฏิบัติธรรมกันยังไงถึงเที่ยวจองเวรจองกรรมคนอื่นเข้าไปทั่ว นั่งสมาธิแล้วเป็นคนแบบนี้ฟ้องไปทั่วคนสอนธรรมะไม่น่าเอาเป็นตัวอย่างนะ กลุ่มญาติธรรมที่หลงมังงายเชื่อมจิตที่ไปเป็นพยานทั้งหลายถ้ายังไม่ตื่นไปช่วยคนมุสา เพราะถือว่าร่วมกรรมการบิดเบือนคำสอนที่ถูกต้องนะ ตอนนี้พยายปากเอกแถมเป็นหมอไม่รู้เป็นหมอสาขาไหน หมอวิทยาศาสตร์หมอดูหมอธรรม เบิกความปากแรกมีผลมากๆทุกคดีไม่ว่าจะโดนฟ้องหรือฟ้องเขาแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งเลย มีทางเดียวที่จะชนะคือนายไนท์ต้องเอานางเชื่อมจิตและหมอทนายขึ้นเมฆเหาะไปที่หน้าบัลลังก์ศาล เรื่องนี้มันไม่เหตุอะไรที่จะไปสู้ได้แพ้ทั้งๆยังไม่ได้ฟ้องกัน เนื่องจากการพูดการให้ข้อมูลออกสื่อสัมภาษณ์ย่องแย่งขัดกับความเป็นจริงอย่างมาก คนเราต้องเคยหลงผิดมาพอเจอกัน ก็รวมตัวกันสอนกันผิดๆคิดล้างคำสอน ด้วยการบิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และไม่เห็นว่าตนผิดในความเข้าใจนั้นๆ แต่พอเห็นแสงสว่างในพระธรรมกลับเข้าใจลัทธิเชื่อมจิตนี้อยู่ในความมืดมนทั้งที อ้างว่าตนครองธรรมในที่สว่าง เชื่อมจิตบิดเบือนคดียังไม่ตัดสินเลย ก็โพสต์ล่วงหน้าเข้าข้างตัวเองสร้างแต่เรื่องมโนให้ประชาชนหลงเชื่อ และที่พระอาทิตย์ทรงกลดเพราะต้องการแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมทางโลกยังมีอยู่จริง เห็นฝ่ายไหนแพ้คดีฟ้องเขาศาลยกฟ้องเชื่อมจิตยังมาโพสต์บิดเบือนอีก ทำมาเป็นถ่ายพระอาทิตย์ทรงกลดตอนนายไหนขึ้นให้การยังพยายามแสดงปาฏิหาริย์อีกนะสุดจริง ที่อาทิตย์ทรงกลดหรือจันทร์ทรงกลดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกวันและเกิดขึ้นทั่วทั้งโลก แต่ท้องที่ใดจะเห็นหรือไม่ขึ้นอยู่กับมุมที่เหมาะสม อาทิตย์ทรงกลดเกิดจากผลึกน้ำแข็งบนเมฆชั้นสูงคือผลึกน้ำแข็งที่ว่าทำตัวเป็นปริซึมนั่นเอง มนุษย์รู้จักว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้ว ซึ่งทางคุณหนุ่มกรรชัยมีการทำงานเพื่อประชาชน ไม่ใช่มาหลอกประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนของใครทั้งนั้น แล้วยังมาตื้อวุ่นวายสร้างความรำคาญมาก เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มกรรชัยคนทั้งประเทศเขาเป็นกำลังใจให้ คนไทยปกป้องพระศาสนาเป็นสิ่งที่เราทุกคนที่นับถือศาสนาต้องออกมาช่วยกัน และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ออกมาปกป้องศาสนาแม้จะแลกกับการถูกดำเนินคดีแต่เชื่อว่าความดีจะชนะทุกอย่างเสมอ ขนาดนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างชอบรอยยิ้มของคนไทย ถึงกับให้ฉายาสยามเมืองยิ้ม แต่ก็มีหนึ่งรอยยิ้มที่เห็นแล้ว น่ากลัวมาก ไม่มีความน่ารักเอาเสียเลย กลัวเหลือเกินว่านักท่องเที่ยวเห็นแล้ว จะพากันหนีออกนอกประเทศไปหมด พระพุทธเจ้าไม่เคยคิดฟ้องใคร เพราะท่านมีปัญญาถ้าพูดถูกคิดดีต่อตัวเอง และผู้อื่นโดยไม่หวังผลประโยชน์อะไรเลยก็จะไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยขายปัญญาหรือความรู้ให้กับใครแล้วผู้ใดที่นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาหลอกขาย หรือแสดงความหมายแบบผิดๆแล้วใครจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ผ่านมาแค่คิดและสงสัย ที่มีพระอาทิตย์ทรงกรดเพราะความดีช่วยฝั่งธรรมต่างหากเชื่อมจิตคิดเข้าข้างตัวเองจริงๆร้องหัวหน้าเชื่อมจิตอ้างว่าไม่รู้จักพระสักยมุนีพุทธเฒ่า จนมีนายไหนบอกแสดงว่าทั้งชีวิตนี้คุณไม่เคยเข้าวัดเลยหรือ และไม่เคยสนใจในพระธรรมแต่ตอนนี้เชื่อหมดจิตหมดใจ ความเชื่อความศรัทธาต้องมาพร้อมกับสติปัญญาด้วยนอคุณรองหัวหน้าเชื่อมจิตนักวิทยาศาสตร์คนเก่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องศาสนาและผู้อยู่ในครองธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่คนอ้างเป็นเทพ ศาลไม่ได้ยกฟ้องเด้อแต่ศาลยกคำร้องเลยคือ ไม่รับฟ้องเลยตั้งแต่แรก แล้วศาลไม่รับฟ้องเพราะศาลพิจารณาว่าการนำเสนอในเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะนะ แล้วนางหัวหน้าก็มาพูดว่าเราจะถอนฟ้องอยู่แล้วเคยรับความจริงเรื่องอะไรบ้างมโนตลอด ตอนพี่กรรชัยไปสุราษฎร์มีแต่คนตามไปให้กำลังใจคุณหนุ่มมากมายเลยนะคุณกันคุณอ้อไปทั้งทีมและท่านธนกฤษก็ไปด้วยยอ รักทุกๆท่านทีมคุณหนุ่ม 100% และรักคนสุราษฎร์มากๆที่มาคอยต้อนรับให้กำลังใจทีมคุณหนุ่ม ชอบทนายคุณหนุ่มมีความน่าเชื่อถือมากๆไม่เหมือนทนายเชื่อมจิตเลยดูยังไงก็ไม่เข้าท่า ใครจะเชื่อถือและเป็นถึงทนายเรียนมาก็สูงแต่ไปเชื่อเชื่อมจิตหมดศรัทธาจริงๆรวมทั้งคนที่กราบไหว้ในทุกๆคนด้วยเกิดมาตั้งนานก็เพิ่งได้เห็นนี่แหละกรรมของเขาจริงๆพี่หนุ่มกรรชัยพูดได้ดีมีเหตุผลถ้าเรายอมลบแสดงว่า เรายอมแพ้สู้ๆพี่หนุ่มและทีมทนาย ถ้าไม่มีทีมแอดเวนเจอร์และพี่หนุ่มมาหยุดกิจกรรมเชื่อมจิต ต้องมีคนอีกเยอะเข้าไปเป็นสาวกอีกเยอะ เพราะคิดเองไม่เป็น ฟ้องกลับให้หนักๆเอาให้มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านมาจ่ายค่าเสียชื่อเสียงให้เลย ถ้าได้เงินมาเยอะๆพี่หนุ่มกรรชัยจะได้เอาไปบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือและช่วยคนยากไร้ได้อีกเยอะๆเพื่อรักษาศาสนาให้ถูกต้องทำไมสำนักพุทธไม่ทำอะไรเลยมันหน้าที่เขาหน้าที่หลังอยู่เฉยๆให้เจ้าหน้าที่ ผู้รับผิดชอบเขาทำเองดีกว่าไม่กล้าหรอกเราไม่ใช่ถึงกล้าฟ้องขออนุโมทนา เชื่อมจิตไม่มีในโลกคุณหนุ่มพูดถูกต้องถูกใจที่สุดขอบพระคุณมาก ที่คุณหนุ่มกรรชัยและทุกๆท่านต้องรักษาพระศาสนาไว้มิให้พวกมิจฉาชีพชอบเอาไปเป็นของเล่นหลอกลวงคนอื่นๆงานนี้คุณหนุ่มกรรชัยเหนื่อยหน่อยนะงานนี้จบเมื่อไหร่พักยาวๆเลยพาคนรักไปเที่ยวเมืองนอกหรือพากันเข้าโบสถ์ นิทานน้ำเน่าเล่าให้ลูกฟังก่อนจอนจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ที่มาที่ไปของการถูกทำโทษเพราะอะไรจำไม่ได้ จับต้นชนปลายไม่ถูกชั้นไหนเป็นชั้นไหนจำมาเสียบหน้าเสียบหลังตามประสา ผู้ใหญ่จับมาแป้ป่าสีโมไปหมดเพื่อให้คนมองว่าวิเศษแต่ความเป็นจริงไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าใคร แล้วกลับได้มุมมองแย่ๆมาที่นายไนท์เพราะความต้องการความตั้งใจของผู้ใหญ่สุดท้ายตกมาที่นายไนท์ เพื่อนก็ไม่อยากคบไม่มีใครอ่ะ ยากยุ่งเกี่ยวด้วยหรือให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเพราะมีแต่ปัญหาคนอื่นไม่อยากยุ่งด้วย เราต้องพิจารณาตัวเองแล้วไม่ใช่ไปไล่ถามว่าทำไมไม่คุยกับนายนายหนึ่งในประเภทคนไม่น่ากลัวไม่น่าคบหาที่สุดคือคนทำไม่ดี แต่คิดว่าตัวเองทำดีขาจำเป็นอะไรต้องเอาคนเขามาเสี่ยงกับคนประเภทนี้อยู่ห่างๆไว้ก็ถูกแล้ว นายในขนาดพูดไม่รู้เรื่องการเว้นวรรคจังหวะการพูดก็ขาดขาด หายหายอยู่นิ่งไม่ได้ นี่นะหรือคนมีบุญนี่หรือเรียกตัวเองว่าเทพนี่หรือมาสอนธรรมะผู้อื่น ถ้ามาจากสวรรค์ก็ต้องรู้เรื่องสวรรค์ถ้ามาจากนรกแน่นอนต้องรู้เรื่องนรก สิ่งนั้นแล้วมีใครเคยเป็นมาบ้างตามมาเป็นพยานด้วยจะได้ทราบว่าที่กล่าวมาเป็นความจริง สวรรค์คือการจินตนาการให้รู้ถึงการเปรียบเทียบไม่มีอยู่จริงก็แค่ให้คนอยู่ร่วมกันได้แบบไม่เบียดเบียนกันก็แค่นั้น รักคนดีรักคนที่ปกป้องศาสนาฝ่ายเทวาสคนดีบารมีพระผู้มีพระภาคเจ้าจะคุ้มครองให้ปลอดภัยจากคนอธรรมมืดบอด เป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มกรรชัยและทีมงานโหนกระแทกรายการทีวีที่เต็มไปด้วยสาระที่มีคุณภาพสูง คุณหนุ่มเขาเป็นผู้ประกาศที่ดีเขาคงไม่เอาข่าวมั่วๆมาออกอากาศแล้ว คุณกรรชัยก็เป็นผู้ประกาศข่าวที่รอบรู้ทุกเรื่องก่อนที่ ขาจะเอามาออกข่าว หรือพูดในรายการกองคัดกรองแล้วว่าถูกต้องถ้าไม่เก่งพอกันว่าเป็นนักข่าวในช่างทีวีได้หรอก วงเล็บคุณหนุ่มเป็นคนใจบุญให้ทานคนด้วยช่วยเหลือคนอื่นเชื่อมจิตมีใครรู้บ้างไหม เพราะว่าไม่แสดงตัวคนแบบนี้หายากนะช่วยคนแล้วไม่ต้องการให้เป็นข่าวไม่เหมือนบางคนที่เราเห็น มาช่วยนู่นนี่นั่นให้ออกข่าวชาวบ้านจะได้รู้แต่คุณหนุ่มกรรชัยให้ช่วยเหลือแบบเงียบๆความดีที่ทำมาเขาก็จะถึงเวลาที่ช่วยเป็นหนุ่มกรรชัยกลับให้คุณหนุ่มชนะ ขอให้พี่หนุ่มกันรัตเจริญรุ่งเรืองคนเราอย่าคิดอะไรมากสักวันหนึ่งเกิดเรามีเรื่องราว เราอาจจะได้ให้คุณหนุ่มช่วยเหลือก็ได้ใครจะรู้ ไม่แปลกใจที่มิจฉาชีพหลอกเหยื่อให้โอนเงินได้เพราะปัญญาระดับสูงนี้ยังคิดไม่ได้ กลุ่มเชื่อมจิตน่าจะเป็นแหล่งสะสมผู้พิเศษช่างเก่งจริงผู้ใหญ่เกิดมาผ่านมาเยอะ แต่ยอมก้มกราบได้ขนาดนี้ธนอมจิตก็เชื่อตามนั้นช่างเยี่ยมมากนะ ถือว่าเป็นการเล่นตลกอีกคณะหนึ่งไม่ดียังยิ้มรับอีกสุดๆเลย ความเก่งไม่เกี่ยวว่าจะจบสูงหรือไม่การศึกษาสำคัญจริงๆแต่วิจารณญาณสำคัญกว่า ไม่เข้าใจจริงๆความเชื่อความศรัทธาหรืองมงายแต่การเอาคนที่อวดอ้างตนว่ากลับมาเกิด ท่านมาเกิดแต่ไม่มีสติความสำรวมอยู่ไหนถึงไม่เอาติดตัวมาด้วยนะท่าน ทนายเชื่อมจิตแพ้เรื่องฟ้องคดีแต่โพสต์ถึงพี่หนุ่มกรรชัยเหมือนตัวเองชนะคดี แบบนี้เหมือนสร้างความเข้าใจผิด หรือจะใช้เหลี่ยมคำพูดกำกวมเอามาพูดเฉยๆให้ดูดี เชื่อมจิตคุณจะพิสูจน์การเชื่อมจิตอนาคามีกลับชาติมาเกิดด้วยอะไรเพราะการเข้าสู่กระบวนการทางศาล ต้องพิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงในเชิงประจักษ์ด้วยหลักของวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับทางสากล จะอุปโลกยกพระไตรปิฎกหรืออะไรมาอ้างไม่ได้ศาลไม่ได้ใช้พระไตรปิฎกเป็นบรรทัดฐานในการตัดสิน ที่นางหัวหน้าเชื่อมจิตทำไม่ได้อย่างเดียวคือให้นายไนท์นั่งสอนธรรมคนอื่น โดยนางหัวหน้าไม่นั่งขยายความอยู่ข้างๆ ถ้านายไนท์มีภูมิธรรมสูงพอที่จะสอนคนอื่น ได้นางหัวหน้าเชื่อมจิตไม่ต้อง มาคอยแปลก็จะได้ไหม ก็พูดก็สอนกันด้วยภาษาไทยนี่นางหัวหน้าไม่จำเป็นต้องคอยแปลก็ได้หรือไม่จริง รายการพี่หนุ่มกรรชัยชี้ทางถูกช่วยสังคมคุณกันจอมพลังคุณต้นอ้อก็ด้วยและอีกหลายคนที่เสียสละ เพื่อช่วยผู้คนด้วยความเป็นธรรมและใจเป็นกลาง คุณพี่หนุ่มกรรชัยไปสุราษฎร์มีแต่เสียงคนสุราษฎร์เชียร์และให้กำลังใจ